สวัสดีค่ะ มาพบกับเสี่ยวเหยานะคะ วันนี้พี่เสี่ยวเหยาจะพามาโอนเงินในระบบ KTB Corporate Online นะคะ ซึ่งตอนนี้เราจะพาโอนเงินแบบระบบพร้อมเพย์กันนะคะ ซึ่งเราได้พาทำ text file ในการเตรียม text file ไปแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาโอนเงินกันในระบบ KTB Corporate Online กันนะคะ ซึ่งเราสามารถเข้ามาที่อินเทอร์เน็ตนะคะ แล้วก็ถาม Google นะคะ พิมพ์คำว่า KTB Corporate Online เนาะเราก็จะอันนี้เรามีอยู่แล้ว เราก็พิมพ์คำว่า KTB Corporate Online เราก็จะมาที่หน้าจอตรงนี้ก็ใส่ในส่วนตรงนี้ เราก็จะใส่รหัส Company ID ที่เราได้นะคะ เราก็จะใส่ User ID เราจะใส่เป็น Maker 1 นะคะ Password ก็คือของเราตั้งเอานะคะ ซึ่งระยะเวลาก็ประมาณ 90 วันเนาะก็จะหมดอายุการทำงานของ User เราก็จะเปลี่ยนรหัสใหม่นะคะ ในส่วนของ Maker เราก็จะทำข้อมูลทุกอย่างป้อนนะคะ ให้ Authorizer อนุมัตินะคะ จากนั้นก็จะใส่รหัสเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ก็จะมาตรงหน้าจอตรงนี้ในส่วนของ การโอนเงินแบบพร้อมเพย์นะคะ จากนั้นให้เรากดที่ลูกเต๋าตรงนี้เลยนะคะ 9 อันนะคะ มันก็จะแตกต่างจากที่เราพาโอน KTB Corporate Online ด้วยการใช้หมายเลขโทรศัพท์นะคะ อันนี้จะเป็นการโอนพร้อมเพย์จะเป็นการโอนด้วยหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้ไปผูกพร้อมเพย์กับธนาคาร คนนั้นก็จะเงินยังไม่เข้านะคะ อันนี้ก็พามาที่ลูกเต๋านะคะ ในส่วนของความแตกต่างในส่วนจาก KTB เราก็อาจจะสังเกตไหมคะว่าเห็นแล้วนะคะ ในส่วนตรงนี้เราจะมาที่ bulk Payment นะคะ อาจจะพูดผิดก็ได้นะคะ bulk Bank นะคะ อันนี้ก็จะมาที่อัปโหลดไฟล์ bulk Payment นะคะ ให้เราติ๊กเลือกตรงนี้ได้เลย จากนั้นให้เรากด นะคะ ก็จะเป็นข้อมูลของการโหลดนะคะ แต่ว่าไฟล์ตรงนี้ปกติจะไม่มีนะคะ แต่ว่า อาเหยาโหลดไปแล้วมันมีข้อผิดพลาดนะคะ ในไฟล์ตรงนี้ เราก็เลยยังไม่ต้องดูตรงนี้นะคะ มาที่หน้าจอตรง Service Name กับไฟล์อัปโหลดนะคะ ที่เราต้องใช้เราก็กด Service Name ได้เลยนะคะ ในส่วนของ Service Name เราใช้ได้แค่ KTB iPay Standard 03 เท่านั้นนะคะ นอกนั้นก็จะไม่ได้ใช้นะคะ ถ้าเราใช้เป็นไฟล์ตัวอื่นก็อาจจะเสียค่าธรรมเนียม นะคะของนั้นๆเราก็จะต้องรับผิดชอบเองนะคะ อันนี้เลือกได้แค่ KTB iPay Standard 03 เท่านั้นนะคะ จากนั้นในส่วนของ Browse ตัวตรงนี้ที่เราจะอัปโหลดไฟล์นะคะ ก็ให้ดูว่าเราอะค่ะเซฟไว้ไฟล์ text file ไว้ตรงไหนนะคะ จากนั้นให้กดคลิกตรงนี้แล้วก็เลือก Open นะคะ ให้เรามากดตรงนี้เลยค่ะ อัปโหลดนะคะ เราจะติ๊กตรงนี้ด้วยก็ได้ Nobody to นะคะ ก็ให้ใส่อีเมลของเราแล้วก็เบอร์โทรศัพท์มันก็จะมาเองจากที่เราโอน text file ที่เราผูกบัญชีไว้นะคะ ให้เราติ๊กตรงนี้ด้วยนะคะ Nobody นะคะ Nobody to แล้วจากนั้นกดอัปโหลดนะคะ อัปโหลดก็จะมีมุมอยู่ตรงนี้นะคะ เมื่อเราอัปโหลดเสร็จแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นปุ่มตรงนี้ว่า refresh นะคะ ให้เรารอไฟล์ตรงนี้นิดหนึ่งนะคะ เพราะว่า processing ก็คือระบบกำลังประมวลการนะคะ ก็ประมาณสัก 2 นาทีด้วยนะคะ ประมาณสัก 1 นาทีไม่เกิน 1 นาทีนั่นแหละค่ะ จากนั้นก็ให้เรากดไปนะคะ นี่ค่ะ มันจะขึ้นปุ่มดินสอตรงนี้ก็คือไม่มีข้อผิดพลาดนะคะ ปุ่มดินสอตรงนี้นะคะ ไม่มีข้อผิดพลาดนะคะ ตรงนี้ก็จะขึ้นไปที่ข้อความของเราเบอร์โทรศัพท์นะคะ ว่าเราได้ทำการโอนไฟล์นะคะ จากนั้นให้เราคลิกที่ปุ่มดินสอนะคะ เมื่อกดที่ปุ่มดินสอเสร็จแล้วนะคะ ให้เรามาติ๊กตรงนี้ค่ะจำนวนไฟล์ให้เราดูวันที่นะคะ วันที่มีผลก็จะเป็นประมาณ 1 วันนะคะ 1 วันเสร็จแล้วให้เรากดที่ transaction ตรงนี้เราจะสามารถ submit ก็ได้หรือว่าเราจะกดที่ transaction นะคะ ให้เรากด not to แล้วก็ not to แล้วนี่นะคะ ก็จะเป็นเบอร์โทรศัพท์ก็จะส่งไปที่เบอร์โทรศัพท์กับอีเมลของเรานะคะ จากนั้นกด transaction ตรงนี้นะคะ เพื่อดูรายชื่อทั้งหมดจำนวน 46 346 รายการเรายังไม่ต้องกด submit ตรงนี้นะคะ เราจะกดมาที่ transaction จำนวนคนกันก่อนนะคะ จากนั้นก็จะขึ้นตรงนี้ให้เรากด Ctrl F นะคะ เพื่อปริ้นรายงานตรงนี้ไว้นะคะ1/4แผ่นนะคะ ให้เราปริ้นเสร็จเรียบร้อยให้ปริ้นเก็บไว้เป็นหลักฐานนะคะ อันนี้ก็จะขึ้นรายชื่อทั้งหมด 346 คน แต่ว่าในสีหน้าก็จะขึ้นได้แค่ทั้งหมด 30 คนเท่านั้นนะคะ จากนั้นให้เรากด confirm นะคะ ก็จะมาอยู่ตรง confirmation นะคะ ให้เรากดที่ confirm ตรงนี้มุมขวาด้านล่างนะคะ จากนั้นก็จะมาขั้นตอนที่ 3 นะคะ submit successfully นะคะ ก็จะเป็นเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะกด finish หรือว่า more transaction ก็ได้นะคะ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ในการทำไฟล์ของการโอนเงินด้วยระบบบัตรประชาชนนะคะ พร้อมเพย์นะคะ เดี๋ยวในส่วนของ authorizer เป็นคนอนุมัติเดี๋ยวเสี่ยวเหยาจะไปแอบขอมาเล่าให้ฟังกันในครั้งต่อไปนะคะสำหรับวันนี้เราก็มีวิธีการโอนเงินนะคะ เป็นระบบการโอนเงินแบบพร้อมเพย์ด้วยบัตรประจำตัวประชาชนนะคะสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ